สวัสดีครับทุกๆคน เราอยู่กันที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ นี่ก็คือแหนบสิบล้อครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้แหนบสิบล้อนี่เป็นกระแสที่นิยมกันมากๆเลยสำหรับรถสายย่อนะครับ ซึ่งรถใครที่เขาทำย่อแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องการให้ย่อมากๆนะฮะ และรับน้ำหนักได้เยอะๆนะครับ เขาก็หันมาใส่แหนบสิบล้อกันครับ แหนบสิบล้อนะครับนะฮะ แหนบตัวนี้จะมีความกว้างอยู่ประมาณเก้าเซนครับ หน้าความกว้างของเขาตรงนี้นะ กว้างประมาณเก้าเซนนะครับ แล้วก็ความหนาของเขาก็ประมาณยี่สิบมิล ซึ่งเราดัดแปลงเอาแหนบสิบล้อเนี่ยมาใส่ปิกอัพหรือว่าเอามาใส่รถคอกรถบรรทุกกันเนี่ยเยอะมากนะครับ แหนบสิบล้อส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันเขาก็จะใช้กันอยู่ประมาณแค่ห้าแผ่น และรับน้ำหนักได้ประมาณห้าตันนะครับ นี่เลยแหนบสิบล้อประมาณนี้เลยนะครับ ใช้กันแบบนั้นหนา เหนียวเหนียวทนทนกันไปเลยนะครับ ใครที่อยากจะใส่แหนบสิบล้อนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ เราดัดแปลงให้นะฮะ ด้านหน้านะครับเราทำการเว้านะครับ ถ้าเราจะไปใส่รถรีโวเราก็จะเว้าเหลือตรงนี้ให้เหลือประมาณแค่หกเซนนะครับ เพราะว่าแหนบรถรีโวนั้นของเขาเนี่ยมีความกว้างอยู่ประมาณแค่หกเซนนะครับ ซึ่งแหนบสิบล้อชิ้นนี้เขามีความกว้างอยู่ประมาณเก้าเซนเราก็ต้องทำการเว้านะครับ ด้านนี้จะอยู่ทางด้านหัวแหนบนะครับ มันจะเข้าไปสู่คัสซี ตรงนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องเว้าครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตัดไล่ระดับไปนะครับ แผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่สอง แผ่นที่สาม แผ่นที่สี่ และแผ่นที่ห้านะครับ เราก็ตัดไล่ระดับไป แหนบก็จะอยู่ประมาณนี้ รูสะดือนะฮะ เราจะเจาะเป็นรูสะดือใหญ่ก็เป็นรูสะดือของรีโวเลยนะครับ ใช้ ตัวรูสะดือใหญ่ของเขานี่นะครับ ส่วนรูสะดือเนี่ยนะครับ เราทำการปิดรูสะดือเก่าของเขา เพราะว่าแหนบสิบล้อเนี่ยเขาจะมีรูสะดือที่กว้างนะครับ เราก็ใช้เหล็กตันนะครับ ปิดเข้าไปก่อนนะฮะ ใช้เหล็กตัน ให้มันพอดิบพอดี แล้วก็ใช้แท่นอัดอัดลงไป แล้วก็ให้มันเป็นเนื้อเดียวกับตัวแหนบเนาะ ก็คืออัดลงไปเพื่อปิดรูสะดือ ของแหนบสิบล้อ รูสะดือของแหนบสิบล้อเขาเนี่ยจะเป็นรูใหญ่นะครับ รูใหญ่มาก เราก็เลยทำการอุดก่อนนะครับ อุดแล้วเราก็ใช้เจาะใหม่ครับนะฮะ ส่วนตรงไหนที่มันไม่ตรงนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้สว่านเจาะเป็นรูสะดือใหม่ก็ได้นะครับ ซึ่งแหนบตัวนี้เราเอามา ผสมผสานกันนะครับ ผสมผสานกัน ให้ดูครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แผ่นที่ห้าแผ่นที่สี่ นะครับ แผ่นที่สามแผ่นที่ สองและก็แผ่นที่หนึ่ง แผ่นนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยแหนบเขาเนี่ยนะฮะจะยาวอยู่ประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นของรีโวนะครับแหนบของเขาเนี่ยทั้งหัวทั้งท้ายเนี่ย นะฮะเขาก็จะยาวอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าไหนๆหลักๆแล้วมันเหลืออยู่ประมาณหนึ่งนิ้วเนี่ยเราก็เลยไม่เลือกตัดนะครับ เราก็เลยปล่อยอย่างนี้เลย เพราะว่าผมเห็น หลายสำนักเขาก็ทำกันนะครับบางคนเขาก็ตัดเลยนะฮะ สำหรับใส่รีโวแหนบชิ้นนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ตัดก็ได้นะครับบางท่านเขาก็ไม่ตัดนะครับผมก็คิดว่าผมก็ไม่ตัดเหมือนกันตัดไปมันก็อยู่ประมาณนี้แต่ถ้าไม่ตัดมันก็ได้นะครับเดี๋ยวถามเจ้าของรถก่อนถ้าเจ้าของรถจะตัดเราก็ตัดให้นะครับแต่ถ้าเจ้าของไม่รถไม่ตัดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแหนบตัวที่เรา อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับแหนบด้านหลังของรีโวมันจะลงอยู่ตรงตรงนี้นะครับหรือว่าลงอยู่ตรงนี้นะฮะประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันก็ตัดได้ครับตัดออกไปสักนิ้วหนึ่งก็ตัดได้นะฮะ โอเคนะ <laughs> แหนบสิบล้อครับ แหนบสิบล้อนั้นมีข้อดีอย่างไร เราใช้แหนบสิบล้อเนี่ยห้าแผ่นเนี่ยนะครับสามารถรับน้ำหนักได้ถึงห้าตัน นะครับเราใช้แหนบน้อยความสูงของแหนบนะฮะ มันก็จะไม่สูงมากนะครับเต้าแหนบเราก็จะไม่ต่ำมากนะฮะถ้าเป็นแหนบยี่สิบมิลตรงรุ่นของเขาหรือว่าจะเป็นแหนบสิบหกมิลหรือว่าสิบสองมิลก็แล้วแต่เราต้องใส่แหนบหนาแหนบเยอะ นะครับมันจะทำให้เต้าแหนบเราต่ำได้เดี๋ยวนี้เขาก็ประยุกต์กันนะครับสำหรับรถสายย่อเนี่ยเขาก็จะประยุกต์เอาแหนบสิบล้อเนี่ยมาทำเพื่อให้รับน้ำหนักได้เยอะและให้แหนบมันแอ่นลงไปน้อยนึกออกไหมครับ เวลามันรับน้ำหนักแล้วมันจะได้แอ่นลงไปน้อยนะครับมีช่วงแอ่นนิดหน่อยอย่างเงี้ยรถสายย่อก็ชอบอยู่แล้วครับเพื่อให้ตอบโจทย์เนาะใส่ของห้าตันแหนบสิบล้อมันก็จะย่อไปนิดเดียวนะครับอืมมันมีข้อดีตรงนั้นนั่นแหละแต่ข้อเสียนะครับก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับต้องบอกว่าข้อเสียของเขานี่ก็ไม่น้อยเลยเหมือนกันนะครับ หนึ่งถ้าเราจะเอาแหนบสิบล้อเนี่ยนะครับไปใส่น้ำหนักวิ่งประมาณห้าร้อยกิโลหรือหนึ่งตันหรือไม่เกินสองตันอย่างเงี้ยนะครับซึ่งแหนบสิบล้อเนี่ยนะครับเขามีแรงต้านทานสูงมากซึ่งเขาสามารถรับน้ำหนักหรือก็หรือว่าเขาทนแรงกดแรงกระแทกได้สูงมากเพราะว่าแหนบเขาทั้งหนาทั้งใหญ่นึกออกไหมครับดังนั้นเราจะเอาน้ำหนักห้าร้อยกิโลหรือหนึ่งตันไปกดเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะทำอะไรเขาไม่ได้เลยนั่นหมายความว่าถ้าเราบรรทุกของหนึ่งตันเนี่ยนะครับ หรือว่าไม่ถึงหนึ่งตันเนี่ยนะฮะรถเราเนี่ยมันจะไม่นิ่มสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจาก น้ำหนักที่อยู่ในตัวรถและน้ำหนักของตัวรถเนี่ยไม่สามารถที่จะกดแหนบตัวนี้ให้งอลงไปได้เยอะได้หรือให้เกิดความนิ่มนวลได้ดังนั้นแหนบสิบล้อถ้าเกิดว่าเรานำเอาไปใส่รถแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องทำใจเรื่องกับความแข็งกระด้างของเขาถ้าเขาบรรทุกไม่เกินหนึ่งตันหรือสองตันหรือสองตันกว่าเนี่ยนะฮะแหนบสิบล้อนี่ต้องบอกว่าฟิลของเขานี่แข็งมากเลยนะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของรถนะครับเจ้าของรถบางคนก็รับได้เขาชอบเขาต้องการให้รถย่อแล้วก็บรรทุกน้ำหนักได้เยอะๆ สามารถทำให้รถย่อได้เยอะเพราะว่าแหนบสิบล้อนั้นเวลาที่เขาแบกน้ำหนักจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขามีการยืดหยุ่นได้แค่ไม่เกินสักสองนิ้วนะก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเป็นแหนบอื่นเนี่ยบางทีเขายืดหยุ่นได้ถึงสามนิ้วถึงสี่นิ้วอย่างเงี้ยนะฮะเขาจะยืดหยุ่นได้เยอะแต่ถ้าแหนบสิบล้อเนี่ยเขามีแรงต้านทานหรือแรงรับน้ำหนักเขาได้สูงนั่นหมายความว่า เขาใส่น้ำหนักไปประมาณ สี่ถึงห้า ตันเนี่ยเขาจะแอ่นมานิดเดียวนะครับก็เลยกลายเป็นตอบโจทย์ของรถที่เขาอยากจะทำย่อนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหเขาก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับถ้าวิ่งตัวเปล่านะครับนะฮะรถสายย่อเนี่ยพูดง่ายๆเลยว่าเวลาที่เราเซ็ตรถเนี่ยนะครับเราก็จะเหลือช่วงเด้งอยู่แค่นิดเดียวอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างนะครับมันจะห่างกันอยู่แค่นิดเดียวนะครับอันนี้ผมกลับแหนบนะผมพ่นสีก็เลยกลับแหนบนะครับจริงๆแหนบมันต้องหงายขึ้นนะเพื่อนๆจะได้เห็นภาพเนาะเอาเป็นอันว่าถ้าแหนบชุดบนเราอยู่ประมาณนี้นะครับเวลาที่เราเซ็ตรถสายย่อเนี่ยเราช่วงเด้งมันน้อยอยู่แล้วสำหรับรถเบาๆนะครับถ้าเพื่อนขับรถไปตกหลุมเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าแหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างเวลามันกระทบกันเนี่ยนะครับแหนบชุดล่างมันจะไม่ได้ให้ความนิ่มนวลกับเราเลยเพราะอะไร เพราะว่าน้ำหนักตัวรถเรามันแค่ตันกว่าๆหรือสองตันเนี่ยมันไปตกหลุมปุ๊บเนี่ย นะครับแหนบชุดบนลงมากระแทกกับแหนบชุดล่างแหนบชุดล่างเขาไม่มีสะเทือนเลยเพราะอะไร เพราะเขาหนามากนะครับเขาแข็งมากและหนามากนั่นหมายความว่าทำรถสายย่อท่านก็ต้องทำใจเกี่ยวกับเรื่องรถที่มันจะแข็งกระด้างมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมากกว่าแหนบของตัวอื่นๆเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นแหนบยี่สิบมิลตรงรุ่นสิบแปดมิลตรงรุ่นสิบหก สิบสี่หรือสิบสองมิลตรงรุ่นนะครับยังไงเขาก็จะมีความแข็งกระด้างมากกว่าทุกอย่างจะมีข้อดีและก็ข้อเสียในตัวนะครับโอเควันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแหนบสิบล้อกันนิดนึงนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะ ได้แหนบสิบล้อเอาไปใช้นะครับอยากทำรถสายย่อนะฮะเตี้ยๆแล้วก็บรรทุกของได้มากๆนะครับก็ลองทักทายเข้ามาดูได้นะอู่ปริชาติเพลาลอยนะครับเรารับปรับแต่งนะครับเสริมแหนบให้กับรถเพื่อนๆนะฮะ โอ้โหดู แหนบสิบล้อเขากว้างเก้าเซนเลยนะครับ <laughs> รับน้ำหนักได้เยอะมากนะครับต้องบอกว่าเขารับน้ำหนักได้เยอะมากเลยเอาแล้วนะฮะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแหนบสิบล้อกันนิดนึงเนาะ โอเคเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับกริ้งกังเข้ามาได้หรือไม่ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ นี่เบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นอยู่ในคลิปเลยนะครับหรือไม่ก็ add ไลน์ในเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ add ไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับสอบถามได้นะครับอู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ รับติดตั้ง เสริมแหนบให้กับเพื่อนๆนะครับ อยากได้แบบไหนก็ลองทักทายเข้ามาดูได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับที่ติดตามอู่ปริชาติเพลาลอยนะครับสวัสดีครับ